ทำบุญสิ่งนี้ต้องได้สิ่งนี้เหมือนแม้กระทั่งใส่บาตรเห็นไหม ต้องใส่น้ำใส่ข้าวหนักไปกว่านั้นพี่อ้วงใส่จานใส่ช้อนด้วยกลัวกลัวตายไปไม่ได้กิน ไม่กลัวได้กินในถุงเห็นไหมจริงๆมันมันเป็นเรื่อง สัญญาวิปลาสทั้งหมดเป็นความเข้าใจผิดทั้งหมดเลย การให้ทานเนี่ยคือจิตมันสะสมความรู้สึกให้ นึกออกไหม มันไม่ได้ให้เพื่อที่จะได้อะไรในเมื่อเรามันสะสมในในในการให้กับสะสมในการเอาในความอยากได้เห็นไหมความรู้สึกมันแตกต่างอยู่แล้วเมื่อใดที่จิตมันคุ้นชินในการให้ภพมันกว้างขึ้นใจมันโล่งขึ้น ตัวที่ตัวที่มันคุ้นชินตัวเนี้ยมันก็มันเป็นเหตุที่จะนำไปสู่ผล เหมือนกับว่าอ่ะ ถวายรถพยาบาลอย่างเงี้ยอ๋อจะมีคนช่วยชีวิตเออจะช่วยชีวิตเราเห็นไหมพอเราช่วยชีวิตเขา จริงๆถ้าเรามองด้วยการเกื้อกูล จริงๆมันมันมันไม่ได้เกี่ยวว่าใครจะมาช่วยชีวิตเราหรืออะไรนะแต่เราช่วยยืด ไม่ใช่ว่าฆ่าไก่แล้วไก่จะมาฆ่าเรา ในการฆ่าสัตว์มันทำให้ภพจิตของเราสะสมนิสัยในการฆ่ามันก็ทำลายตัวมันเองให้สั้นลง จริงๆมันเป็นระบบมันมันเป็นเรื่องของอาการของจิตทั้งหมด ไม่ได้เกี่ยวกับวัตถุเลยนะแม้แต่การให้ทานไอ้วัตถุของความรู้สึก ต่างๆนี่เป็นเพียงสื่อ